ไก่สวยงาม ไก่สวยงาม นี่เจ้าของไก่ครับ เจ้าของไก่มานั่งรอขายไก่ครับ วันนี้ขายไปกี่บาทแล้ว
ได้1,000แล้วครับวันนี้
ได้ 1,000แล้ว โอ้โห ขายไก่อะไรครับ
ไก่ซิกกี้
ขายไก่ซินกี้ไป
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กไปได้1,000
สี่ตัว
สี่ตัว1,000ใช่ไหมครับ นี่นะครับ เป็นไก่ซิลกี้อเมริกาครับ อาชีพเสริมครับ อาชีพเสริม รายได้เสริม นี่ครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ตัวขนาดนี้อายุขนาดนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวละ1,500
ตัวละ1,500ครับนี่ ตัวเท่านี้ อันนี้ ใกล้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว ตัวละ1,500ครับ แต่ถ้าอายุ1 เดือนก็อยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่300 บาท 250 บาท มีครับ อันนี้เป็นไก่อะไรครับ ไก่แจ้
ไก่แจ้
ไก่แจ้สายพันธุ์ประกวด อันนี้อยู่ตรงไหน อันนี้ขายอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ ถนนเจ้าเสด็จ
ถนนเจ้าเสด็จ
บ้านหนองสวง จังหวัดยโสธรเด้อ
<laughs> เนี่ย ติดถนนใหญ่เลย
ติดถนนใหญ่
มีไก่ดำอินโดด้วยนะครับ ไก่ดำอินโดก็มีครับ ไก่แจ้ ไก่ดำอินโด เดี๋ยวพาไปดูไก่ดำอินโดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วน ที่เลี้ยงนะครับ เพาะเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ จะเป็น กรงเลี้ยงนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ไก่สวยงามครับ เลี้ยงเพื่อเป็นรายได้เสริมครับ นี่ไก่แจ้นะครับ ไก่แจ้ เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ขาวหางดำสวยๆก็มีครับ นี่ก็เป็นไก่ซิลกี้ อันนี้จะเป็นไก่ยักษ์บาม่านะครับ นี่นะครับ นี่แม่พันธุ์ไก่ซิลกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไก่เนื้อดำนะครับ เนื้อดำกระดูกดำอีก1,000นะครับ นี่นะครับ จะเป็นไก่เนื้อดำครับ ไก่ดำอินโดครับ เนื้อดำกระดูกดำนะครับ ดำหงอนดำขาดำขนดำหมดเลยครับ อันนี้ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ที่ประมาณ ตัวละ 2,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นลูก ลูกก็จะอยู่ประมาณ เริ่มต้นที่ตัวละ150 บาทนะครับ อายุ1 เดือน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ จะอยู่ที่ประมาณอายุ 6 เดือน 7 เดือนนะครับ ก็สามารถไข่ได้ ก็เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับบ้านๆ ก็จะเป็นที่ให้น้ำที่อะไรนะครับ จะมีที่ ออกไข่ตรงนั้นนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ที่หลบนะครับ เป็นรั้วแบบรั้วรอบขอบชิดหน่อยนะครับ เพราะว่ากันหมานะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆครับ เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ ส่วนอาหารก็จะเป็นพวก ข้าวปลาย แล้วก็อาหารข้นนะครับ หัวอาหารธรรมดาครับ คุณสมบัติของไก่ดำกระดูกดำนี้ก็จะเป็นยานะครับ เป็นยา เอาไปตุ๋นยาจีนหรืออะไรพวกนี้นะครับ กินแล้วก็ จะ ไม่คนที่เป็นโรคเกาต์ก็สามารถกินได้นะครับ อร่อยนะครับ เนื้อหวานๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นกรงอนุบาลนะครับ กรงอนุบาลก็จะควบคุมอุณหภูมินะครับ นี่นะครับ จะมีเครื่องควบคุมอุณหภูมิอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไก่เนื้อดำกระดูกดำนะครับ ลูกๆอายุ1 เดือนนะครับ ตัวละ150 บาทนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทร 064 นะครับ 8867475 นะครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไก่ซิลกี้นะครับ นี่นะครับ ไก่ซิลกี้ ไก่ซิลกี้ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ราคาตัวละ250นะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้แหละครับ นี่ก็มีนะครับ อันนี้ก็จะราคาตัวละ300-400 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ อายุโตขึ้นมาหน่อยนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก หนึ่งกรงอนุบาลนะครับ ก็จะมีเครื่องควบคุมอุณหภูมิให้อย่างดีนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงง่ายๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเครื่องควบคุมอุณหภูมิครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนตู้ฟักไข่นะครับ นี่นะครับ พามาดูตู้ฟักไข่นะครับ ส่วนตู้ฟักไข่นี่เราก็ผลิตขึ้นมาเองนะครับ ทดลอง ลองผิดลองถูกนะครับ จนกว่าจะได้ ใน ที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ก็ เปอร์เซ็นต์การแตกอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ 80-90% นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไข่ที่มีเชื้อแล้วเราก็มา ฟักนะครับ ประมาณ 21 วันถึงจะออกมาเป็นตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวแล้วนะครับ ตัวเล็กๆ ก็จะเป็น อันนี้เป็นถาดเกิดด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น ความชื้น มีไฟ มีพัดลมนะครับ นี่เป็นเครื่องควบคุมอุณหภูมินะครับ เป็นตู้ไม้นะครับ ตู้ไม้ ขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่มาก จุที่ประมาณ 50 ฟองนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งนะครับ ด้านล่างครับ จะมีทั้งหมด 3 ตู้นะครับ ถ้าไข่เยอะก็เปิดพร้อมกันเลยครับ นะครับ ขนจะเป็นขนฟูๆนะครับ นิ่มๆครับ แล้วก็เชื่องมากครับ ไม่ดื้อครับ ไม่บินสูงครับ ไม่นอนคอนสูงครับ เป็นไก่ซิลกี้อเมริกาครับ
ตัวนี้ก็สวยนะแต่
มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวสวยนะครับ พ่อพันธุ์ ตัวนี้อายุ เป็นพ่อพันธุ์แล้วนะครับนี่ ขนจะติดตาเนี่ย ลูกตามีไหมครับนี่ ลูกตาจะอยู่ข้างในเลยนะครับ <laughs> เป็นไก่แปลกนะครับ ไก่สวยงามครับ แต่ด้านในก็เป็นเนื้อดำ เนื้อดำกระดูกดำเหมือนกันครับ ตัวนี้ เป็นไก่ซิลกี้นะครับนำเข้านะครับ ครับท่านใดสนใจก็ เบอร์โทร 064 นะครับ 886 7475 นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ช่องเซียนเปาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ